เอาละครับมาดูครับวันนี้พามาดูความพร้อมของคู่เอกนำรายการศึก SMM Thailand Super Fight มุมแดงครับข้างๆผมครับอันตราย Thorpran49 ครับสวัสดีครับโอ้โหน้องชาย เจ็บคางอยู่ไหมฮะ
ไม่ครับ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะฮะแฟนมวยคงจะจำได้คนนี้เป็นเป้าให้รุ่นใหม่มอธรรมชาตินะเข่าลอยตรงไหน
มุมแดงครับ
แม่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อตรงค้างครับ
มึนอยู่เลยคุณผู้ชมดูเอานะตรงนี้นะโดนจริงใช่ไหม
โดนจริงครับ
โดนจริงเจ็บจริงไหม
เจ็บจริงครับ
ถ้ามีโอกาสจะเอาอีกทีไหม
แน่นอนครับ
แน่นอนนะฮะแต่ไฟนี้รู้ยังว่าคู่ชกเราใครครับ
จอมราวีครับ
จอมราวีชื่อนะตกใจไหม
ไม่ครับ
เฮ้ยเฉยๆ
ไม่ใช่ครับ
สบายๆนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าจอมราวีเนี่ยเป็นมวยหมัดเหมือนกัน
ครับผม
แล้วเรามีอะไรครับ
ก็มีหมัดเหมือนกันครับ
เฮ้ยมีหมัดเหมือนกันไฟที่แล้วเนี่ยมันพลาดนะโอ้โหถ้าได้ใช้อาวุธของเรานี่น่าจะดูดีนะ
ครับผม
ยังไม่ทันใช้หมัดเลยนะ
ยังครับ ยังไม่ได้ออกอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้ออกอะไรเลย
ครับ
ไฟนี้การฟิตซ้อมเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ ซ้อมดีกว่าไฟต์ที่แล้วครับ
ตารางฟิตซ้อมเหมือนเดิมไหมตอนเช้าทำอะไรบ้าง
ก็วิ่ง 10 กิโลแล้วก็มาเบิ้ลปั้มครับ 5 ยก
คู่ปั้มที่ค่ายนี่ปั้มกับใครบ้างครับ
เป็นหนึ่งครับ ก้องภพแล้วก็ก้องเกียรติครับ
โอ้โหนักมวยดังๆทั้งนั้นนะครับช่วงนี้ Thorpran49กำลังขายดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟอร์มผลงานที่เทพประสิทธิ์เป็นไงบ้าง3ฟอร์มนี่จำได้ไหม
จำได้ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ 1 แพ้ 2 ครับ
ชนะ1แพ้2ชนะใครครับ
ชนะริมโขงครับ ริมโขงชอพินราชครับ
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนครับ
ใช่ไหมหลังจากนั้นนี่ก็แพ้2ไฟต์
ครับผม
ก็โอ้โหไฟต์นี้ตั้งใจแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ตั้งใจครับ ตั้งใจมากครับ
มากถามถึงเรื่องน้ำหนักนิดนึงตอนนี้น้ำหนักเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับ กำลังพอดีครับ
พอดี58 โลนี่โอเคไหมเนี่ย
โอเคครับ
โอเคเลย
ครับ
ตอนนี้เกินอยู่เท่าไหร่ครับ
โลเดียวครับ น้ำหนักปล่อยๆครับ 9 เองครับ
อ๋อก็ปล่อยๆ59ก็ฝั่งนู้นก็พอๆกันนะไม่น่ามีปัญหานะ
ไม่มีปัญหาครับ
โอ้โหงั้นยืนยันความพร้อมกับแฟนรายการเลยครับว่าไฟนี้อันตรายเกิดได้ไม่ได้ตามได้ไม่ได้บอกเลยครับ
ไฟต์นี้ตั้งใจเกิดแน่นอนครับ เต็มที่ครับ ผมเต็มที่แน่นอนครับ
ตามได้เลยนะ
ได้ครับ
เอาละครับอันตรายบอกไฟนี้เขาอันตรายแน่นอน ไม่โดนน็อกนะแต่ตั้งใจว่าจะไปน็อกเขานะ
ไม่ครับ ตั้งใจครับ
เอาละครับตามได้คู่นี้มีสิทธิ์เลยครับใครจะหล่นก่อนกันต้องติดตามครับ
They don't live anywhere. So every other night they just sleep everywhere. I try to live that life, but it ain't get me anywhere. I make my money here, there, but I can make it anywhere. Ask about me, sonny, they respect me everywhere. Been in big and Pac down here, there, everywhere. Every block locked down here, there, everywhere. I guess they got.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มาอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติบุญธรรมนะครับมาดูความพร้อมของมุมน้ำเงินเดี๋ยวไปทำความรู้จักดูความฟิตซ้อมของเขากันเลยครับสวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อชกมวยบอกเลย
ชื่อนายบัญชาหรือชีพ ชื่อมวยจอมราวีเกียรติบุญธรรม
จอมราวีเกียรติบุญธรรมชื่อนี้ที่ได้มายังไงเนี่ยชอบราวีคู่ต่อสู้ครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นี่เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับเนี่ย
หมัดครับ
เป็นมวยหมัดนี่คุณผู้ชมก็ดูนี่ครับโอ้โหไหล่ปักเลยนะดูเนื้อตัวน้องเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะฮะเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดใช่ไหม
ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายกีรติบุญธรรมนี่นานยังครับ
20 กว่าวันแล้วครับ
ก็กลับไปบ้านก็มาซ้อมมี20 วันแล้วเน้นเต็มที่เลยใช่ไหม
ครับ ครับ
อยู่ที่ค่ายนี่ปั้มกับใครบ้าง
ปั้ม ไปปั้มพอทองโบราณครับ
อ๋อไปปั้มอยู่นู่นใช่ไหมไปปั้มอยู่กับพี่พรชัยใช่ไหม
ครับครับผม
ไปปั้มแบบโอ้โหค่ายนู้นเนี่ยนักมวยเยอะนะ ใช่ไหมเพียบเลยยุทธพรพวกนี้ปั้มให้ด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมน้ำหนักพี่ถามน้ำหนักนิดนึงปล่อยๆเรากี่โลเนี่ย
58ครับ
โอ้คือน้ำหนักปล่อยๆนี่พอดิบพอดีเลยนะคุณผู้ชมครับ58กิโลไฟนี้ก็ต่อย58
ครับผม
ใช่ไหมเจออันตรายมาเคยเจอยัง
ยังเลยครับ
ยังไม่เคยเจอรู้พิษสงกันไหมครับ รู้ไหม คือแสดงว่ายังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่พี่บอกให้ก็ได้โอ้โหคนนั้นก็แข้งหนักหมัดหนักเหมือนกัน
ครับ
กลัวบ้างไหมแข้งกับหมัดเนี่ย
ไม่กลัวครับ
เป็นมวยหมัดจะกลัวหมัดได้ไงใช่ไหม
ครับ
สถิตินี่ตั้งแต่ชกมวยมากี่ไฟต์แล้ว
30 กว่าครั้ง
30 ไฟต์เคยโดนน็อกบ้างไหม
เคยครับ
กี่ไฟต์ครับประมาณ
2 ไฟต์ครับ
โอ้ย30น็อก2นี่ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
ไปโดนอะไรน็อกคราวนั้น
ก้านคอครับ
เฮ้ยจริงเปล่า งี้สบายๆนะฮะโดนหมัดก็ไม่น่าหล่นแต่คราวนั้นโดนก้านคอนะ
ครับ
ถ้าอันตรายเตะมาบังได้ไหม
ได้ครับ
ได้แน่นอนโหถามการฟิตซ้อมหนึ่งเห็นเหงื่อขนาดนี้เพิ่งซ้อมเสร็จ ฟิตซ้อมวันหนึ่งเนี่ยตื่นมาเช้ามาทำอะไรบ้าง
เช้าวิ่ง10 โลครับ
10 โล
ครับ
นะครับ10 โลเสร็จมาทำอะไรอีก
โดดเชือก30 นาที
แล้วก็ทำอะไรต่อ
เตะกระสอบ5 ยกครับ
5 ยกนะฮะ
เตะเป้า5 ยกครับ
อ๋อที่นี่ก็จะซ้อมแบบพื้นฐานไปนะแต่ว่าเวลาไปปั้มที่ค่ายของพี่พรชัยเขา
ครับผม
ใช่ไหมไฟนี้พี่ถามเลยมี 100% เนี่ย จะเอาสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีเจออันตราย
100% ครับ
เต็มร้อยนะ
ครับ
คิดว่าตามได้แน่นอน
ครับผม
เป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
สุรินทร์ครับ
คนสุรินทร์งั้นฝากแฟนสุรินทร์ฝากแฟนมวยไทยรายวันฝากแฟนมวยทั่วประเทศเลยโอ้โหดูอยู่หน้าจอ SMMTV เป็นแสนคนนะบอกเลยครับ
ครับก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
มาเชียร์ได้เลยนะ
ครับ
ตามได้นะไม่ว่าจะอยู่หน้าตู้หรือเวที
ครับ ครับผม
เอาละครับน้องโอ้โหมั่นใจเดียวดูเหงื่อคุณผู้ชมร่างกายฟิตน่าดูตอนนี้น้ำหนักไม่มีปัญหาแล้วครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดเชื่อได้ว่าคู่นี้มีนับน็อกแน่นอนครับ
I am right. It ain't no breaking me. I am right. Ain't no shaking me. I am right. Ain't no earthquake, it's me. I am right. I am right. I am right. It ain't no breaking me. I am right. It ain't no shaking me. I am right. That ain't no earthquake, it's me. I am right.
I am right. I am right. Criticize me before you try to do me a solid. Take a short walk in my shoes,
เอาละครับดูสภาพความพร้อมของนักมวยไปแล้วมาดูครับเสียงของหัวหน้าคณะครับพี่บุญธรรมวันทานะครับมาดูว่าเด็กคนนี้นี่เป็นยังไงบ้างการฟิตซ้อมนิสัยใจคอนะฮะนี่อยู่ข้างๆแล้วครับพี่บุญธรรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กุมารดำ
แล้วก็ สวัสดีทุกท่าน
พร้อมกับ
นะฮะ
แฟน มิรักแฟน ที่รักและก็ชอบมวยเนาะที่อยู่ทางบ้าน
ครับ ครับ
ขอบคุณสำหรับ SMMTV
ครับ
ที่มีให้เสมอครับผมครับ
นะครับถามนิดนึงพี่เจ้าจอมราวีนี่โอ้โหมาอยู่กับพี่นี่ไปได้มาไงครับ
ผู้ดีคือเขาเห็นแววว่าเด็กนี้มีแววที่จะต่อยดี ก็เลยหาคนสนับสนุน
ครับ
บังเอิญอยู่ทางจังหวัด สุรินทร์เนาะ
ครับ
ก็คือเรื่องการบำรุงหรือว่าการ ฟิตซ้อมอะไรมันไม่พร้อมการอยู่การกินการบำรุงก็เลยเห็นแววว่ามาอยู่กับผมนี่ก็คิดว่าคงจะ มีผู้สนับสนุนที่ดี
ครับ
ก็เลยนำมาฝากก็เห็นก็พอใจในผลงาน ที่ต่อยที่ผ่านมาก็มีเพิ่งสะดุดแพ้ครั้งที่แล้วครั้งเดียว
ครับ
ส่วนที่เหลือ5ฟอร์มหลังก็ชนะน็อกรวดครับ
ก็คือต่อยที่เทพประสิทธิ์เนี่ยต่อยมากี่ไฟต์แล้วน้องครับ
ไฟเดียวครับไฟสุดท้ายไฟที่แล้วเนี่ยฮะ
ก็คือสะดุดไฟต์ล่าสุด
ครับ สะดุดไฟล่าสุดครับ
นะ คิดผมถามความรู้สึกของหัวหน้าคณะหนึ่งคิดว่าเจออันตรายเนี่ยหนักไหม
ก็คิดว่าธรรมดานะเป็นธรรมดาเพราะว่าเกรดมวยนี้พอๆกัน
ครับ
คิดว่าไม่เหนือกว่ากันเท่าไหร่หรอกครับแต่ผมมั่นใจมากเลยครับสำหรับเด็กคนนี้เพราะว่าเห็นการฟิตซ้อม แม้กระทั่งโค้ชเขามีความตั้งใจ
ครับ
นะแล้วก็มั่นใจมากครับอยากให้ พี่น้องที่ติดตามชมมวย หรือว่ารักกีฬามวย
ครับ
พฤหัสที่24นะครับ ที่เวทีมวยเทพประสิทธิ์พัทยาใต้
นะครับ ครับ
ตั้งแต่เวลา 21.00 น.ถึง 23.30 น.ใช่ไหมฮะ
ที่ใช่
ครับ
นะฮะก็ติดตามกันได้
ติดตามกันได้ครับอย่าพลาดนะครับ
นะ ครับผมถ้าเป็นแฟนมวยเนี่ยอยากจะตามมวยค่ายพี่นี่ตามได้เลยไหม
ครับ ตามได้เลยครับเพราะว่ามั่นใจมากเลย มวยผมนะฮะผมมั่นใจว่า ไม่ล้ม แล้วก็ไม่ต้มคนดูครับ
อ่า
สู้สุดชีวิตครับเป็นสโลแกนของค่ายนะครับ
นะครับ มีสโลแกนเกียรติบุญธรรมนะ
ครับ
ไม่ล้มไม่ต้มคนดูนะฮะสู้สุดชีวิต
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องติดตามพฤหัสบดีนี้ครับ เอาครับคุณผู้ชมครับแม่มาค่ายมวยเกียรติบุญธรรมนะฮะแต่อยู่ดีๆมาเจอคนนี้ นี่ฮะนวพลศิษย์ผู้พันตู่โอ้อยู่ถือว่าเป็นโชคดีมากเลยที่ได้เจอนวพลคงยังจำกันได้นะฮะแฟนมวยครับศอกเดียวไม่เหลียวแลครับส่งดาวอังคารลงไปนอนกองกับพื้นเวทีนะฮะ
ครับผม
นวพล
ครับ
ถามนิดนึงเลยเคล็ดลับในการศอกเนี่ยบอกให้แฟนมวยเขารู้ได้ไหมว่า วิธีจริงๆมันทำยังไงสอนหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ
นวพลบอกได้นี่คือเคล็ดลับทีเด็ดเลยนะของนวพลเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการสอกของนวพลเป็นยังไงครับ นี่ดูครับ อันนี้ sample นะ sample อ่ะโอเคนวพลอันนี้คือตัวอย่าง เดี๋ยวให้ผมขอพรีเซนเตอร์หนึ่งน้องเชิญครับ การสอกที่ถูกต้องนวพลต้องทำยังไงมายืนฝั่งนี้เลยครับนวพลครับ การสอกที่ถูกต้องนี่ถ้ายืนเริ่มจากไหนก่อนครับ
เราต้องยืนใกล้ๆครับ ต้องดูจังหวะคู่ต่อสู้เราครับ
ครับ
ครับ จังหวะคู่ต่อสู้เราจะเดินเข้ามาเราต้องแบบต้องสืบตีนหน้าเข้าไปครับสืบเท้าหน้า
ไหนพรีเซนเตอร์ทำให้ผมหน่อยสืบเท้าหน้า ทำเลยทำเลย นี่คือ ลักษณะนะต้องสืบเท้าหน้านี่ครับ เท้าขวาเข้าหาคู่ต่อสู้ แล้วก็เข้าไปที่ปลายคางนะ
ครับ
แล้วมีเทคนิคอะไรมากกว่านี้อีกไหม
ก็มีลูกกระแทกครับรบกวนไปก่อนครับรบกวนจังหวะครับ
ต้องมีอาวุธนำนะฮะขอดูชัดๆอีกทีคุณผู้ชม โอเคโหนี่คือเทคนิคเฉพาะตัวเลยนะ
ครับผม
ต้องถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเลย
อาวุธเด็ดครับ
ใช่ไหมแล้วถามถึงอนาคตนิดนึงครับนวพลต่อไปนี่อนาคตเราจะเป็นยังไง
ผมตอนนี้ติดอันดับ 326 เวทีช่อง7ทีวีครับ
ครับ ก็ถือว่ามีโอกาสขึ้นชิงแล้วนะ
ครับ
จะชิงกับใครครับ
กับลุงเพชรครับ
ลุงเพชรวอลุงนิรันดร์
ครับผม
นะคิดว่าถ้าเจอกันเนี่ยน่าจะสบายไหม
สบายครับ ก็คิดว่าอยากเอาแชมป์ให้ผู้พันตู่ให้ได้ครับ ในปีนี้ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าผู้พันตู่ตอนนี้ต้องภาคภูมิใจกับนักมวยคนนี้
ครับ
นะฮะ
ครับ
หวังว่าเป็นแชมป์126นะ
ครับ
ทำได้แน่นอน
มั่นใจทำได้ครับ
งั้นฝากแฟนมวยทางบ้านให้ติดตามเราหน่อยครับ
ครับก็อยากฝากแฟนๆนะครับผมนะครับ ด้วยช่วยเชียร์ด้วยครับ ตอนนี้ติดอันดับ 326 ใกล้แล้วครับ ใกล้จะชิงแล้วก็ขอฝากแฟนๆช่วยเชียร์ช่วยดันด้วยครับ ครับจะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ
นะครับ เอาละครับนวพลบอกแล้วครับทำหน้าที่ดีที่สุดครับใกล้ๆนี้จะมีแชมป์มาฝากแฟนมวยครับ